เช้าวันนี้ที่อำนาจเจริญนะครับ อากาศยังเย็นอยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ หลังวิ่งมาราธอนที่ญี่ปุ่นนะครับ นี่เหรียญเกียวโตครับ สวยไหม เริ่มแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคน <laughs> วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเท่านั้นเองนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยที่อำนาจเจริญนะ ผมออกมาวิ่งกันกับคุณเอกนะกำลัง warm up แล้วก็ใส่รองเท้าอยู่ทางโน้นนะ วันนี้จะมาชวนคุยนะ วิ่งไปคุยไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้มา jog เบาๆนะครับ แล้วก็จะ มาลงคอร์ตตอนเย็น วันนี้มันอังคารนะ ตอนเช้าก็สบายๆ ก็เลยจะมา ชวนคุยเรื่อง หลังจากที่ไปวิ่งมาราธอนที่ เกียวโตมานะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วเนาะที่ผมไปวิ่งกับพี่โยยศวดีนะครับ ก็ สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับบรรยากาศในการลากพี่โย เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะ เพื่อที่จะให้ พี่เขาจบได้ตามเป้าหมาย ซึ่งเราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะ ตอนแรกผม ตั้งใจกันเอาไว้ว่าจะวิ่งที่ สี่ชั่วโมง สี่สิบสี่จุดสี่สี่ นะ <laughs> ก็ ทำได้นะ ถือว่าทำได้ เพราะว่าระยะมันเกินนะครับ ก็ กะไม่ถูกจริงๆว่ามันจะเกินเท่าไหร่ มันเกินไปค่อนข้างเยอะนะ วิ่งกันไป สี่สิบสาม โลเลยนะวันนั้น โอ้โห โหดมากๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผม กลับมาทบทวนนะ แล้วก็คิดกับตัวเองว่า เออ อยากจะมาสรุปเอาไว้นะครับว่า รู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับ การไปวิ่งมาราธอนที่ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่ ผมชอบไปวิ่งมาราธอนที่สุดนะครับ ไปมาหลายครั้งแล้ว นะฮะ ครั้งนี้ก็ยังเป็นครั้งที่ประทับใจ แล้วก็ประทับใจ อันดับต้นๆเลย เพราะว่ามันได้ถ่ายคลิปด้วย แล้วก็ มันมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ มันเข้มข้นนะครับ หลายอารมณ์มากๆ หลายอารมณ์จริงๆสำหรับวันนั้นนะครับ แล้วก็มีภาพการแข่งขันที่ คนญี่ปุ่นนะครับ สามารถที่จะเอาชนะ เคนยาได้ในงานโอซาก้ามาราธอนล่าสุด มันก็เลยมีคำถามประมาณว่า แล้ว ทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงแบบ เก่งขนาดนั้น ทำไมเขาเก่งจังเลย ทำไมเขาวิ่งเก่ง ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของอากาศ นะฮะ อันนี้เราพูดกันตรงๆเลยว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ย หรือว่าการวิ่งระยะไกล เรื่องของอากาศเนี่ยมีผลมากจริงๆนะครับ มันไม่ได้มีผลแค่ว่าอากาศเย็นเนี่ย ทำให้เราวิ่งได้เยอะนะ หรือว่าวิ่งได้ทั้งวันนะ เออ การวิ่งได้ทั้งวันหรือว่าวิ่งได้เยอะเนี่ย มันก็สะดวกใช่ไหม แต่อากาศเย็นมันยังมีข้อดีนะครับ ก็คือเวลาเราวิ่งไป กล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกมัน เสียหายน้อยกว่า นะ ในเชิงของ ทฤษฎีหรือว่าในเชิงของแบบข้อมูลทางวิชาการ หรือว่าทางการแพทย์เนี่ย มันก็มีประกอบกันเยอะนะเรื่องนี้ แต่ว่าเอาเอาง่ายๆของเราก็คือ อากาศเย็นนะ มัน recovery อะเร็วกว่าด้วย แล้วก็ตอนที่วิ่งอะ มันเสียหายน้อยกว่า หมายถึงขาเรา มันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะอยู่กับความเร็วนั้น หรือว่าวิ่งที่ระยะทางนั้นนะ หรือว่าซ้อมได้เยอะๆ หรือว่า หลายๆอย่างเกี่ยวกับการวิ่งนะ ที่มันแตกต่างจากเมืองร้อนแบบเรานะครับ นี่แหละก็คือเหตุสำคัญเลย ข้อแรกที่ผมคิดนะ ก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งของประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราจะเก่งเท่าเขามันได้ไหม ผมว่า มันได้ มันมีคนที่สามารถที่จะเก่งถึงถึงขั้นของคนญี่ปุ่นได้ แต่ว่า อาจจะไม่ได้เยอะ เยอะๆแบบเป็นองคาพยพใหญ่ๆ เหมือนแบบ เขานะครับ อย่างเราอย่างเรามีคีรินอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่มีคีรินหนึ่งคนใช่ไหม เพราะว่าซ้อมอยู่ต่างประเทศ นะครับ ก็ประมาณนี้ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของ วัฒนธรรม ประเพณีต่างๆ ที่เขามีมาอย่างช้านาน นะครับ ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เขาเป็นภูเขาเนาะ ม้าหรือว่าแบบ เครื่องบินอะไรแต่ก่อนมันไม่มี แล้วม้าเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นเขาได้ นะ บางทีภูมิประเทศมันเป็นเขา การส่งข่าวสารในโบราณเนี่ย เวลาโบราณ ย้อนในไปในอดีตนะ ส่งข่าวกัน วิ่งส่งนะครับ ที่ญี่ปุ่นวิ่งส่ง มันก็เป็นอย่างเงี้ยมานานแล้ว ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือขี่ม้าส่งใช่ไหม เออ ขี่ม้าส่งข่าวว่ามันเป็นที่ราบ นะครับ มันก็เลยไม่เหมือนกัน นะ ประมาณนี้ สำหรับเรื่องของประเพณีที่ผมได้เจอที่ เกียวโตก็จะเป็นภาพของ คนนะครับ ผู้คนเนี่ยออกมาวิ่ง ด้วยกันเยอะๆ มาแบบ คนที่ตั้งใจวิ่งวิ่งเร็ว เขาก็วิ่งนะ เขาก็ตั้งใจวิ่งเร็ว ส่วนคนที่เขาวิ่งสบายๆ เขาก็อยู่บล็อกหลังๆ เขาก็ชิวๆ แต่งตัวแฟนซีบ้าง ใส่เสื้อยืด แต่งชุดทั่วๆไปนะครับ รองเท้าก็ ไม่ไม่ได้เป็นรองเท้า super shoe ทุกคน ไม่ได้เป็น racing shoe ทุกคนนะ ตัวของวัฒนธรรมการวิ่งของเขามันเข้มแข็งมาก คือ การปิดถนน ก็ปิดหมดเลย ปิดทั้งเมืองนะครับ แล้วคนก็ออกมาเชียร์ เหมือนอย่างสภาพบ้านเราก็คือเหมือนเหมือนบุรีรัมย์อย่างเงี้ย คนก็ออกมาเชียร์กันเยอะๆใช่ไหม เขาก็เหมือนกัน เขาก็มาเชียร์กันเยอะๆเลยข้างทาง นะครับ ส่วนคนวิ่งก็ เนื่องจากว่าคนวิ่งมันเยอะ และถนนมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ การวิ่งมันก็ไม่ได้เชิงทำความเร็วตลอดสำหรับบล็อกหลังๆนะ มันเป็นเหมือนสายน้ำไหลแบบของผู้คน เป็นคลื่นของกระแสคนที่แบบวิ่งไปด้วยกัน นะครับ มันมีส่วนเยอะนะ อย่างบล็อก J บล็อก H ที่ผมอยู่เงี้ย มัน มันวิ่งเหมือนกับ มันวิ่งเหมือนกับวิ่งไปด้วยกัน วิ่งไปด้วยกัน วิ่งไปด้วยกัน ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เลย ทำให้แบบเราไม่อยากจะหยุด เออ ไม่อยากหยุดเดิน ไม่อยากหยุดพักมาก บูธน้ำก็ไม่ค่อยมีเยอะหรอก ก็มีแบบตามมาตรฐานนะครับ แล้วคนที่เขาวิ่งใน ช่วงบล็อก J บล็อก S อะ pace แบบ หกครึ่งอย่างเงี้ยนะ ตลอดเลย ตลอดเส้นทางนะครับ หกครึ่งเจ็ดอย่างเงี้ย แต่ตอนหลังเขาก็ช้านะ คนไหนที่ไม่ไหวเขาก็ช้าลง แต่ช่วงแรกๆที่ออกไปอะ pace หก pace หกหมดเลยนะครับ เกือบทั้งงานอะเร็วมากนะ ถือว่าเร็วมากนะ แล้วก็วัฒนธรรมอื่นๆที่ เขาเอามาประกอบการวิ่งนะครับ นั่นก็คือ เรื่องของ การโชว์ ศิลปะอย่างเช่น ตีกลอง อย่างเงี้ยนะครับ ตีกลองของ ทางฝั่งเกียวโตเนี่ยก็ชัดเจนเลย มีหลายซุ้มมากๆนะครับ แบบใหญ่ๆเลย ตรงแถววัดอินนาจิ สวยมากๆเลยนะครับ การเสริม การแทรกวัฒนธรรมแบบนี้ ศิลปะแบบนี้เข้าไป มันก็เป็นอะไรที่สวยงาม ยังมีเกอิชาที่ตรง Botanical Garden ตรงสวนพฤกษศาสตร์ ก็มีเกอิชามานั่ง ครับ โอ้โห ตอนแรกผมก็แบบ โอ้โห ดีอ่ะ ผมมองไม่ทันเลยนะตอนแรก พอแบบเฮ้ย นั่นเกชา เข้าไปดู โอ้โห คิดดูนะ เขาต้องแต่งตัวแต่งชุด เตรียมตัว เตรียมโชว์ เตรียมของอะไรต่างๆพวกนี้ เยอะมากๆเลยนะครับ เกณฑ์เล็กเกณฑ์น้อยก็อย่างเช่นให้การให้ความร่วมมือ กับคนในท้องถิ่นแล้วก็การไม่ลืมที่จะช่วยเหลือคนท้องถิ่นที่เขาไม่ได้วิ่งนะครับเช่น การข้ามถนนนะเนื่องจากว่าเกียวโตเนี่ย เขาไม่ได้มีแบบทางลอดถนนเพราะถนนเขาแคบใช่ไหม เขาก็จะใช้วิธีการแบบแมนนวลนะ เออเอาคนมากั้นนะ คือพาคนข้ามถนน คนที่เป็นอาสาสมัครมากั้นเอาเส้นมากั้นยาวๆ เพื่อที่จะให้เบี่ยงคนเบี่ยงเป็นเลนซ้ายเลนขวา เพื่อให้ค่อยทยอยคนข้ามถนนไปได้นะครับแล้วก็จักรยาน โอ้โห ใช้คนเยอะนะบางจุดใช้คนเยอะกว่าคนข้ามอีกอะ คนข้ามเนี่ยสี่ห้าคน คนวอลันเทียมาช่วยคนข้ามเนี่ยสิบยี่สิบคนเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ส่วนเรื่องของบรรยากาศเนี่ยรวมๆ สำหรับเรื่องของศิลปวัฒนธรรม ผมว่าผมให้เกียวโตเนี่ย เด่นชัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นในแนวเชิงของศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรม สูงที่สุดเท่าที่เคยไปวิ่งมาในญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้นะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีมรดก โลกมีจุดที่เป็นวัดเป็นอะไรเยอะนะ เออผ่านวัดหลายๆวัดสำคัญสำคัญหลายจุดนะ ก็น่าไปนะ สำหรับตรงนี้ เรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมทาง อ่า ก็จะเห็นในคลิปใช่ไหมเพื่อนร่วมทางของผมเลยจริงๆก็คือพี่โยแต่ผมพูดถึงเรื่องเพื่อนร่วมทางที่เป็นนักวิ่ง นะฮะทั่วๆไป ที่เขาไปด้วยกันนะครับ ก็คือวิ่งไปด้วยกันที่วิ่งไปด้วยกันผมจะชอบบอกเพื่อนๆที่ สนใจอยากจะไปวิ่งที่ญี่ปุ่นหรือว่างานใหญ่ๆนะครับว่าการไปวิ่งงานแบบนี้เนี่ยบางที เราอาจจะ ออกบล็อกที่ถูกต้องจะดีที่สุดนะครับเราเวลาเราสมัครเนี่ยเราจะต้องลงความเร็วที่ หาข้อมูลก่อนแล้วก็ลงความเร็วที่มันแบบใกล้เคียงกับบล็อกเรา นะอย่างเช่นว่าเราวิ่งเร็วเราก็ไปอยู่บล็อก A บล็อก B อย่างเงี้ยมันก็จะมีคน จำนวนมากมีเพื่อนร่วมทางจำนวนมากช่วยลากเรา อย่างที่บอกก็คือเหมือนคลื่นแบบ คลื่นคนที่พาเราไป พาเราไปนะ มันทำให้เราแบบว่าหยุดไม่ได้นะ เออให้กำลังใจกันไปด้วยระหว่างทางนะครับแล้วก็จะได้เห็นแบบ พลังที่แบบส่งถึงกันได้ ของคนนะครับ ของคนที่เขา วิ่งอยู่ด้วยกับเรา อ้าวคุณเน่
หินมันเข้าไปในรองเท้า
อ๋อ
ก็เลยต้องมาแกะออกก่อน
โอเค
เหลืออีกสามโล
โอเค การไม่วิ่งกับเพื่อนนะครับ อย่างเช่นที่ไปวิ่งกับพี่เขาอะ ก็ดี มัน ได้เรียนรู้อะไรที่อย่างเราอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้วิ่งถือว่าเร็วอะไรมาก ก็เลยได้แบบสังเกตแล้วก็เป็น แนวแบบว่า observe นะครับ การแข่งขันของคนอื่น ซึ่ง สิ่งที่ผมได้เห็นก็คือ โอ้โห เพิ่งได้เห็นชัดๆครั้งแรกนะ ว่าการต่อสู้นะครับ กับ ระยะทางมาราธอนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นแล้วก็ทั้งลุ้น แล้วก็หวาดเสียวไปด้วยนะว่าจะจบหรือเปล่ากันด้วยอะไรนะครับ หลายๆอย่างเหตุการณ์มัน มันค่อนข้างเข้มข้นนะครับ เวลาที่เราวิ่งกันอยู่อย่าง สามสิบโลหรือว่าสามสิบห้าโลเนี่ย ผมคาดการณ์ไม่ได้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้านะครับสำหรับพี่โยนะครับ ด้วยการที่เราไม่ได้ซ้อมด้วยกันด้วย แล้วก็การที่เราไม่ได้รู้พื้นฐานกันด้วยนะครับ ทำให้ เราได้แต่ เชื่อมั่นนะครับ ในตัวพี่เขา แล้วก็วิ่งแล้วก็ให้กำลังใจไปด้วยไปเรื่อยๆนะผมก็พยายามแบบไม่ให้เขา วิ่งเร็วเกินนะครับ ไม่ให้วิ่งเร็วเกินเพสที่ตกลงกันไว้ก็คือหกสี่ห้า หก สามศูนย์ประมาณนี้แต่ตอนหลังก็คือเร็วนะ เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับช่วงหลังซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเรา ถ้าผมไม่มีพี่โยนะ ผมก็คงไม่เร่งอ่ะ แต่การเร่งช่วงท้ายให้เป็น negative split อะอย่างสมบูรณ์เหมือนในงานเกียวโตมันสะใจเหมือนกันนะ มันทำให้เรารู้ว่าเออ เนี่ยแหละ คือการจบมาราธอนที่ควรจะเป็นนะครับ แบบสตรองเลย เข้ามาแล้วก็จบ สวยๆนะครับ เหมือนกับว่า เหมือนจะเหลือนิดๆด้วย <laughs> แต่ก็ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวมันบาดเจ็บได้นะครับ แต่สิ่งที่ สังเกตนะครับ จุดสังเกตก็คือ พอหลังจากที่เราวิ่ง มาด้วยกัน วิ่งกับเพื่อน วิ่งกับอะไรมาด้วยกันแล้วเนี่ย มันก็เลยมีเรื่องราว ด้วยกันนะครับ มันก็เลยเป็นความทรงจำดีๆ ร่วมกัน อาจจะ กับคนรอบข้างที่วิ่งมาด้วยกัน อาจจะทีมเดียวกัน หรือไปวิ่งเป็น partner กันกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนหรือว่ากับครอบครัวแบบนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีสำหรับมาราธอนที่ต่างประเทศเพราะว่า มันใช้เวลานาน สิ่งที่ผมอะ ได้เรียนรู้นะจากงานเกียวโตมาราธอนปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ นะครับที่ไปกับ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ Thailand นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะอีกครั้งนึงนะครับ ทาง Wago Thailand ที่เป็นเจ้าของ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ อะ จริงๆก็คืออยู่ใน Wago นะครับ พาผมไปครั้งนี้ โอ้โห ก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างนะครับ หลายๆเดือนที่ผ่านมาผมก็ลงมาราธอนแหละ ลง เอ ที เอ็ม ลงบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ลง half marathon หลายงาน เราก็ อาศัยว่า ถ้าให้เรามาวิ่ง pace หกครึ่งหรือว่าหกสี่ห้าจากเดิมปกติที่เราแข่งอยู่ที่ pace ห้า pace สี่ปลายๆอะไรเงี้ย เราก็น่าจะสบายๆนะครับ ก็เก็บยาวมาเรื่อยๆ เก็บยาวถึงประมาณสามสิบโลนะ สามสิบสองโลสูงสุดนะครับ ก็ไม่ได้ถึงกับแบบ เก็บยาวเยอะอะไรมาก เพราะว่า มีการบาดเจ็บ หลังจากที่ เอ ที เอ็ม นะครับ จบ ก็เจ็บ ตอนนั้นเจ็บข้อเท้า มันก็มีเวลาซ้อมกันแค่นี้แหละ เดือนสองเดือน สำหรับงานนี้นะ ช่วงหลังๆก็เลยเป็นแนวแบบเรียกความฟิตนะครับ ในวันแข่งอ่ะ ผมก็ เอ่อเนื่องจากว่าเราก็วิ่งมาราธอนมาหลายครั้งเนาะ เราก็อาจจะมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องของ การเตรียมตัวที่ แม่นยำ มากขึ้นนะครับ การเตรียมตัวของผมก็คือ เอ่อนอน กินก่อน กินเนี่ยโหลด carb นะ ก็โหลดปกติกินข้าวปกติ นะครับกินข้าวปกติ แล้วก็กิน carb มากขึ้นนิดหน่อย อย่างเช่นสมมุติ สมมุติกินข้าวสองทัพพีก็กินเป็นสามเพิ่มขึ้นประมาณสัก ครึ่งส่วน จากที่กินปกติ นะครับ พวกพวกแป้งอ่ะก็จะทำให้เรารู้สึกสบาย แล้วก็ลดพวกของแสลง ต่างๆ อย่างไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีของรสจัดอะไร ก็เลยง่ายนะครับ เออ กินอะไรกับเขาเขากินอะไรก็กินไป แต่ผมก็จะมีแบบ ไป Family Mart แล้วก็ ไปซื้อพวกขนมปังอะไรเงี้ยมากินครับ ก่อนวันแข่ง แต่โชคดีที่มันแข่งกันเก้าโมง เก้าโมงมันก็เลยแบบว่า สบายอ่ะ ง่ายอ่ะ เราตื่นมาจากหกโมงอย่างเงี้ย ใช่ไหม แล้วเราก็ไปวิ่งกันเก้าโมงเช้าอ่ะ มันก็เลยไม่ต้องแบบว่าทรมานมาก นอนก็เต็มอิ่ม สบายสบายเลย ชิวๆ
อีกโลเดียว
โอ้ คุณเนมาเทมโป อย่าง เจลอย่างเงี้ย ผมก็เก็บไว้ในปลอกแขน นะครับ เก็บไว้ในปลอกแขนเลยนะ ปลอกแขนของไนกี้อ่ะ ใส่เจลไปข้างละสองซอง นะหน้าแขนซองหนึ่ง หลังแขนตรงนี้ซองหนึ่ง นะครับ ด้านนี้ซองหนึ่งด้านนี้ซองหนึ่งสี่ซอง ส่วนเกลือ เป็นเม็ดนะ วันนั้นใช้ของ Vivo ก็ เก็บในกางเกง ผมใส่กางเกง Aero Swift ด้านใน แล้วก็ใส่ตัว ของ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ทับนะครับ แล้วก็เอากล้อง GoPro เนี่ยเหน็บตรงเอว เหน็บตรงเอวตรงเนี้ยเหน็บไว้นะทำเป็นก้านสั้นๆแล้วก็เหน็บไว้ เหน็บไปตรงกางเกง แล้วก็ใส่ถุงมือเพราะมันหนาว แต่ใส่ถุงมือไปได้แค่ รู้สึกจะใส่ถุงมือไปได้แค่โลสองโลก็ถอดแล้ว แล้วก็มีปลอกคอด้วยนะครับ เพราะว่าตอนยืนอยู่มันเย็น เราก็จะ ทำตัวให้อุ่นไปก่อนนะ แต่ว่าการเตรียมตัวที่ญี่ปุ่นอย่างโดยเฉพาะงานเกียวโตมันจะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่า บางทีมันมีฝนตกนะครับ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันอีกหนังอีกม้วนหนึ่งเลยนะ มันจะหนาวมาก อย่างเช่นงานโอซาก้าเนี่ย มันก็จะหนาวสุดๆเลย เราจะต้องใส่ถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ ก็มีแจก ถุงพลาสติกเนี่ย มีแจกในงานตอนรับบิบ ในถุงเลย ในถุงที่ให้ของรางวัลแล้วมันจะมีถุงพลาสติกคลุม ใส่เข้าไปที่ตัว ใส่เลยนะครับ มันจะช่วยให้ลมเนี่ย มันไม่ทะลุ ผ้ามาโดนตัวเรา อุ่นเลย ถุงพลาสติกอะ แล้วก็วิ่งไปแล้วก็ถอดทิ้งครับแต่วันนั้นผมไม่ได้ใส่ถุงพลาสติกนะ เพราะว่า มัน ไม่หนาวมาก สิบกว่าองศานี่ถือว่าไม่หนาวมาก วิ่งไปแป๊บนึงก็เหงื่อออกแล้วนะครับ รองเท้าก็ต้องเลือกที่เราเคยวิ่งยาวมาด้วย ผมใช้ Alphafly สามวันนั้นก็ จัดเต็มเลย เอา Alphafly สามไปวิ่ง pace หก <laughs> ชิลเลยแบบไหลไปเรื่อยๆ ชิวๆนะครับ ตัวนี้ดีหน่อยไม่กัด ถ้าเป็นรุ่นสองอะกัด รุ่นหนึ่งรุ่นสองอะผมโดนกัดนะ รุ่นนี้ไม่โดนกัดเลยอะ ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Alphafly สาม ก็ประมาณนี้สำหรับทริป ญี่ปุ่น เกียวโต วันนี้ก็วิ่งมาสามโลแล้ว ก็ เป็นอะไรที่ประทับใจ และอยากไปอีกนะครับ มีแผนจะไปวิ่ง ที่ญี่ปุ่นอีกปลายปีอาจจะเป็นงานโกเบหรือนาระนะครับ แล้วก็กลางปีมีไป ซิดนีย์มาราธอนด้วย แต่อากาศก็ ไม่ได้หนาวอะไรมาก <laughs> ที่ซิดนีย์เท่าที่รู้นะ หรือใครมีสนามไหนที่น่าไปแนะนำได้นะครับ แล้วก็ ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับ สนามซิดนีย์ก็ ช่วยบอกผมด้วย <laughs> ใครเคยไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วย ถ้าชอบนะครับ วันนี้ผมสารนะครับ พามาวิ่งเล่นที่อำนาจเจริญดู วิวสวยไหม ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกัน